จากนี้เป็นต้นไป การใช้เครื่องซักผ้าไม่จำเป็นต้องหยอดเหรียญ เพราะการหยอดเหรียญนั้นเป็นต้นเหตุทำให้ถูกงัดแงะหรือถูกขโมย แม้ว่าในกล่องหยอดเหรียญจะมีเงินไม่มาก แต่ถูกงัดแงะไปแล้วก็จะทำความเสียหายให้กับเครื่อง PST Marketing เสนอเครื่องซักผ้าแบบ scan QR Code สามารถสแกนจ่ายได้โดยไม่ต้องหยอดเหรียญ เพียงแต่ใช้เครื่องโทรศัพท์ของท่านที่มีแอปของธนาคารแล้วมาสแกนที่ QR Code ของเครื่องซักผ้า QR Code จะทำหน้าที่ตรวจสอบจำนวนเงินจากผู้ใช้บริการและส่งคำสั่งไปถามธนาคารต้นทาง รวมทั้งส่งคำสั่งไปยังธนาคารปลายทาง เมื่อธนาคารปลายทางได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ธนาคารปลายทางจะส่งสัญญาณอันนึงกลับมาบอกที่กล่อง QR Code ของเรา กล่อง QR Code จะสั่งให้เปิดเครื่อง และสั่งให้เครื่องซักผ้าเริ่มต้นทำงานโดยการปรับระดับน้ำมากหรือน้อย ซึ่งสามารถสั่งได้จาก QR Code หรือจะสั่งให้เป็นระบบอัตโนมัติ ผ้ามากน้ำมากก็ได้ หลังจากนั้นกล่อง QR Code จะสั่งให้เครื่องซักผ้าทำงานในโหมดซักแรงเพื่อให้ผ้าสะอาดกว่า กล่อง QR Code จะทำหน้าที่สั่งให้เครื่องซักผ้าทำงานในโหมดสะบัดแห้งแรงเพื่อให้ผ้าแห้งกว่า และหลังจากนั้นระบบการทำงานทั้งหมดก็จะถูกควบคุมและสั่งงานจาก QR Code ให้เริ่มต้นทำงาน โดยไม่ต้องใช้กล่องหยอดเหรียญอีกต่อไป QR Code แบบที่ต้องสั่งผ่านกล่องหยอดเหรียญนั้น PST Marketing เคยทำขึ้นมาเมื่อหลายปีก่อน แต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเมื่อสแกน QR Code QR Code รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และต้องส่งคำสั่งผ่านกล่องหยอดเหรียญ ปรากฏว่ากล่องหยอดเหรียญหรือวงจรของกล่องหยอดเหรียญเสียหายทำให้คำสั่งไม่สามารถไปยังเครื่องซักผ้าได้ การสแกนจ่ายเงินในคราวนั้นเราเสียเงินไป แต่เครื่องซักผ้าไม่ทำงาน เพราะฉะนั้น PST Marketing จึงไม่ทำเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแบบที่ใช้ QR Code และหยอดเหรียญสองระบบในเครื่องเดียวกัน ด้วยเหตุผลตามที่กล่าวมา เราแยกเป็นเครื่องใครเครื่องมัน จะใช้เครื่องซักผ้า QR Code ก็แยก QR Code ไปเลย จะใช้เป็นเครื่องหยอดทุกเหรียญ PST Marketing ก็มีให้บริการ ซึ่งข้อดีก็คือจะทำให้ไม่เสียโอกาสในการให้บริการ ใครอยากหยอดเหรียญหยอดเครื่องหยอดเหรียญไป ใครอยากสแกน QR Code ก็สแกน QR Code ไป ทำให้เราสามารถให้บริการพร้อมกัน สอง เครื่องหรือ สอง เจ้าได้ และที่สำคัญที่สุดทำให้ประหยัดต้นทุนในการติดตั้งเครื่องไม่ต้องเสียค่า QR Code และไม่ต้องเสียค่ากล่องหยอดเหรียญ ซึ่งอันนั้นเป็นข้อด้อยตามที่ได้กล่าวมา ข้อด้อยอันนั้นจะทำให้ต้นทุนของเครื่องซักผ้า QR Code และหยอดเหรียญในเครื่องเดียวกัน มีต้นทุนสูงขึ้น แล้วก็เป็นต้นเหตุทำให้มีปัญหาในการให้บริการ PST Marketing นำเสนอเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแบบ scan QR Code ที่สมบูรณ์แบบมากที่สุด มีทั้งขนาด แปด โล สิบ โล สิบสอง กิโล สิบสาม กิโล สิบสี่ กิโล สิบห้า กิโล สิบหก สิบแปด ยี่สิบเอ็ด กิโล และก็ขนาดต่างๆตามที่ท่านต้องการ ยี่ห้อที่เรานำเสนอเป็นยี่ห้อ แอล จี หรือ Samsung หรือเป็นยี่ห้อตามที่ท่านต้องการ เราสามารถติดตั้งและผลิตเครื่องตามที่ท่านต้องการได้ สนใจติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจซื้อ เพราะเรื่องของเครื่อง QR Code นั้น มีเรื่องของระบบความปลอดภัย มีเรื่องของการป้องกันเงินสูญหาย และระบบ Security ต่างๆ ที่มากกว่า QR Code ที่เป็นกระดาษ QR Code ที่ใช้กับเครื่องซักผ้ามีความซับซ้อนมากกว่า QR Code กระดาษ ท่านจึงจำเป็นต้องศึกษาให้ดีว่า QR Code ระบบที่ท่านเลือกซื้อเลือกใช้เป็นระบบใด และทำงานอย่างไร เมื่อเลือกซื้อไปแล้วมันจะไม่สามารถแก้ไขในภายหลังได้ ติดต่อสอบถามและพูดคุยกับผมอาจารย์ธนาวัฒน์ซึ่งผมเป็นอาจารย์สอนช่างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน คุยกับผมได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ โทรมาคุยนะครับ หาข้อมูลแล้วไปเปรียบเทียบ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร ยินดีให้ข้อมูล แค่โทรมาคุยเราก็ดีใจแล้วครับ ในขณะนี้เราตั้งไว้เป็นจำนวน หนึ่ง บาท หมายความว่าราคาค่าซักต่อครั้ง เจ้าของเครื่องสามารถตั้งเองได้ จะซักครั้งละ หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาท สี่ บาท ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า ได้ตามต้องการเลย แต่เป็นการทดสอบเราจึงตั้งการสแกนไว้ที่ หนึ่ง บาท และจะแสดงราคาไว้ที่ตัวกล่อง QR Code การใช้งานก็คือแตะที่หน้าปัด หนึ่ง ครั้ง จะปรากฏเป็น QR Code ขึ้นมาให้ท่านสแกนจ่าย ซึ่งตามที่ท่านเห็นเมื่อท่านนำเอาแอปของธนาคารมาสแกนจ่าย QR Code ก็จะส่งคำสั่งไปยังธนาคารปลายทางว่าได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว ธนาคารปลายทางจะส่งสัญญาณอันนึงกลับมาให้ QR Code QR Code จะสั่งให้เครื่องซักผ้าเริ่มต้นทำงานตามที่ได้อธิบายให้ท่านฟัง